สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาท่านนะครับอันนี้ก็จะมาชมนะครับ แปลงที่นะครับได้นะฮะปลูก หน้ายุงข้าวนะครับเพื่อนมันจะเป็นพื้นที่ว่างครับประมาณ นะครับ20นะฮะ20 เมตรนะครับ คูณ15นะครับเพื่อน อันนี้ก็นะฮะได้ นะครับ มาขยายพันธุ์ไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับปลูกนะครับสูตรนะครับ ลูกระนาดนะครับเพื่อนจะวางเป็นแนวขวางนะครับเหมือนลูกระนาดนะครับ ร่องก็จะเหมือนร่องปลูกพริกนะครับเพราะว่าพื้นที่เราน้อยนะครับจำกัด นี่จะเป็นครับในสวนของป้านะครับก็นะครับ นั้นแนะนำให้ป้าน่าจะมาปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะลงได้นะครับ3 วัน นะครับส่วนอันนี้ก็ ครับอาทิตย์หนึ่งนะครับเพื่อน อาทิตย์หนึ่งนะครับเริ่มโผล่จากดินแล้วนะครับ จะเห็นนะว่ากำลัง มีทั้งหญ้าเหี่ยวหมูนะครับ นี่กำลังแทงขึ้นมานะครับเพื่อน เต็มเลยครับ ทั้งหญ้าทั้งอ้อยนะครับ อันนี้นะครับเพื่อน อันนี้เป็นสุพรรณบุรีนะครับ50แล้วก็สุพรรณบุรี72นะครับเพื่อน อันนี้หนาถือว่าเข้าขั้นหนานะครับ คืบหนึ่งท่อนคืบหนึ่งท่อนเลยนะครับเพื่อน นะครับขึ้นนะครับกำลัง แทงนะครับกำลังแทงหน่อขึ้นมานะครับเพื่อน อันนี้ก็นะครับใช้นะครับปุ๋ยขี้ไก่เกลียบนะครับผสม กับดินนะครับ สับสับสับแล้วก็น้ำนะครับ เปิดน้ำใส่ร่องนะครับแล้วก็วางท่อนเลยนะครับเพื่อน ปลูกแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือนะครับการปลูกนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ อย่างนี้แหละครับ ให้มันแฉะๆแล้วฮะแล้วก็วางท่อนลงไปนะครับ ให้ท่อนมันนะครับแนบกับดินนะครับ ไม่ต้องไป นะครับ อะไรมากมายนะครับเดี๋ยวพอน้ำมันแห้งครับมันก็จะนะครับ แน่นอยู่กับดินนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็แทงขึ้นมาแล้วครับเพื่อนเห็นไหมครับนี่ครับ เต็มเลยครับ แทงดีเลยครับเพื่อนเห็นไหมครับ ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น72นะครับเพื่อนสุพรรณบุรีนะครับ72นะครับ ส่วนที่กำลังแทงขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสุพรรณบุรี50นะครับ <coughs> นะครับซึ่งผมนะครับได้มาปลูกไว้นะครับ เพื่อจะได้ยังไงก็จะได้ขยายพันธุ์นะครับเพื่อน นะครับยังเล็กนะครับก็เลยยังมองไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวสักเดือนหนึ่งนะครับค่อยนะฮะ มาอัปเดตใหม่นะครับเพื่อนครับ กำลังแทงขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็ถ่ายมาให้ชมนะครับ ขอบคุณครับ